สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Livescore ฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลในการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกนะฮะ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ซีเรียอาอิตาลีครับเป็นนาโปลีเจอโบโลญญาคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้าครับ สนามก็สตาดิโอคาเดียโกอามันโดมาราโดน่านะฮะ ก็เลทไทยเป็นนาโปลีต่อลูกครึ่งเลยนะครับ ผลงานเจ้าบ้านช่วงหลังนะครับ นาโปลีมีแพ้มอสโก สองสาม ชนะฟิออสองหนึ่ง ชนะโตริโน่ หนึ่งศูนย์ ชนะลิเกียวาซอ สามศูนย์ แล้วก็มีเสมอโรม่า ศูนย์ศูนย์ นะครับ ด้านโบโลญญาครับมีเสมอเจนัว สองสอง ครับ แพ้เอมโปลี สองสี่ ครับ ชนะลาซิโอ สามศูนย์ เสมออูดิ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็แพ้เอซีมิลาน สองสี่ นะฮะ คาดว่าครับเกมวันนี้นะฮะ นาโปลีฟอร์มหลังในเซเรียอาก็ยังสวยหรูครับ เมื่อสามารถโกยชัยรวมกันแล้ว แปด เกมอ่ะก่อนเสมอและสกอร์นะนัดล่าสุดนะแต่เกมรับเกมรุกดูดีนะหวังผลได้ครับ แข็งแกร่งมากๆเล่นในบ้านด้วยนะครับ ด้านโบโลญญาผลงานช่วงหลังเซเรียอาไม่ค่อยดีครับ แพ้อีกแล้วในเกมล่าสุดท้ายปลายชัยรวมกันแล้ว สาม เกมตลอด หก เกมหลังที่ผ่านมานะครับคว้าชัยชนะได้เกมเดียวเท่านั้นนะฮะ ส่วนเกมเยือนก็ลุ้นหน่อยครับ ฟอร์มไม่ดีครับ นาโปลีเล่นในบ้านดีมากครับ แข็งแกร่งครับ วัดใจได้นะ น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งลูกนะ ไปดูราคาก่อนคู่นี้นะฟุตบอลไปดูราคาคู่นี้กันหน่อยนะฟุตบอลอิตาลีฮะ ราคาเปิดมาโหแพงเหลือเกินนะ ราคาลูกครึ่งอ่ะ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะ ลูกควบ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ลูกครึ่งก็สองได้เต็มนะฮะ ก็ต้องอยู่นาโปลีเลยเว้ยหนึ่งลูกมันได้น้อยอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดสี่เจ็ดอ่ะ หนึ่งร้อยได้สี่เจ็ดบาทอ่ะ ไม่เอาอยู่แล้วนะ เล่นลูกควบก็ได้วะหา นะคู่นี้จัดลูกควบที่นาโปลีในบ้านครับ คิดว่าจัดได้ครับ สนใจดูราคาก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้นะฮะ โอเค ส่วนคู่ที่สองครับเราจะไปที่สวีเดนออฟเวนคาครับ เป็นฮามสัตเจอโอเลโบนะฮะ คู่นี้แข่งเที่ยงคืนครับสนามก็เอายันวอลนะครับ เลทเปิดมาเป็นฮามสัตต่อลูกควบนะฮะ ผลงานช่วงหลังเจ้าบ้านฮามสัตมีชนะฮักเคน สามสอง แพ้เดเกฟอส หนึ่งสอง แล้วก็มีเสมอนะออตชน หนึ่งหนึ่ง เสมอซิริอุส หนึ่งหนึ่ง เสมอมอนบี้ ศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าเกมหลังถือว่าใช้ได้นะ แพ้เกมเดียวชนะหนึ่งเสมอสามเลยนะฮะ ด้านโอเลโบครับ ห้าเกมหลังมีแพ้เดเกฟอส หนึ่งสอง แพ้โกเทนเบิร์ก ศูนย์สอง แพ้ฮักเคน หนึ่งสอง แพ้มาโม หนึ่งห้า แล้วก็ชนะนะออสชุน สองศูนย์ ห้าเกมหลังไม่ดีเลยนะ แพ้สี่เกมติดต่อกันน่ะ แล้วก็ชนะในเกมเดียวเท่านั้นนะโอเลโบนะ ฟอร์มหลุดเลยนะฮะ คาดว่าเกมวันนี้นะฮะ สองทีมคงตารางมาเจอกันนะ ด้านทางสักก็เกมล่าสุดด้วยความมั่นใจได้มานะฮะ แถมวันนี้ได้กลับมาเฝ้าหลังเล่นในบ้านด้วยฮะ น่าจะมีความมั่นใจค่อนข้างสูงนะ สวนทางกับโอเลโบนะฮะ ยังอยู่ในช่วงโคม่านะ ไม่กระเตื้องขึ้นเลยนะ แพ้รวดสี่เกมติดต่อกันความมั่นใจหายหดนะ ดูแล้วออกมาเยือนไม่น่ารอดนะครับ ทางสัตว์ดูดีกว่าเยอะเลย น่าเชียร์กว่านะครับ ไปดูราคาคู่นี้ก่อน ราคาเปิดมานะ ฮามสัตว์ต่อครึ่งลูก หนึ่งจุดหกสอง ว่ะ ถ้าต่อหนึ่งลูกได้ หนึ่งจุดแปด สี่ ต่อลูกควบได้เต็มนะต่อลูกครึ่งของลูกก็ได้น้อยเกินไหมต่อหนึ่งลูกเนี่ยเจ้าบ้านฮาล์มสตัดคิดว่าชนะได้นะอ่ะจัดได้เลยโอเรโบฟอร์มไม่ดีนะช่วงหลังแพ้มาสี่เกมรวดแล้ววันนี้เขาคงเกมที่ห้าติดต่อกันนะน่าจะไม่พลาดนะเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าฮาล์มสตัดคิดว่ามีโอกาสบวกสูงเลยจัดได้เลยนะฮะคู่นี้นะครับทีเด็ดสองตัวครับนาโปลีในบ้านแข็งแกร่งเหลือเกินนะจะไปเชียร์ทีมอื่นก็ยังไงอยู่นะเชียร์เจ้าบ้านดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองให้อยู่ฮาล์มสตัดครับคิดว่าหนึ่งลูกเชียร์ได้ครับจัดได้เลยที่ฮาล์มสตัดนะครับไม่น่าพลาดนะครับแนะนำไว้ดีครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจากนะครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สุขติดไปนูไว้หน่อยนะฮะวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้นะครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านเฮงๆกันรวยสวัสดีครับ